สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW Series สาม ตัวนี้เป็น E สามสิบหก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ รถขี่ดีพร้อมใช้งาน ความร้อนนิ่ง สียังสวยครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมให้ติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรที่ให้เลยนะครับ ข้อมูลเจ้าของให้ไว้เพียงแค่นี้ ดูรถได้ที่หลังโลตัสจังหวัดอยุธยาครับ ติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว